ต้องการมี Passive Income หนึ่งพัน บาท ห้าพัน บาท และ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน ต้องมีเงินลงทุนเท่าไหร่บ้าง Passive Income ที่จะพูดถึงนี้คือการให้เงินทำงานให้เราจากการที่เรานำเงินไปลงทุนนะคะ โดยจะเปรียบเทียบรายได้จาก Passive Income จาก สาม ตัวอย่างนี้ค่ะ หนึ่ง เงินปันผลจากการลงทุนในหุ้นที่มีอัตราจ่ายเงินปันผลเฉลี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี สอง ดอกเบี้ยหุ้นกู้จากการลงทุนในหุ้นกู้ที่จ่ายดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ต่อปี สาม ดอกเบี้ยเงินฝากจากการลงทุนในเงินฝากประจำที่จ่ายดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี เริ่มจาก Passive Income หนึ่งพัน บาทต่อเดือน กรณีที่ หนึ่ง หากเราไปลงทุนในหุ้นที่จ่ายเงินปันผลเฉลี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี เราจะต้องมีเงินลงทุน สองแสนสี่หมื่น บาท หากเราไปลงทุนในหุ้นกู้ที่จ่ายดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ต่อปี เราจะต้องมีเงินลงทุน สี่แสน บาท และหากเราไปลงทุนในเงินฝากประจำที่จ่ายดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี เราจะต้องมีเงินลงทุน สองล้านสี่แสน บาทค่ะ หากเราอยากได้ Passive Income ห้าพัน บาทต่อเดือน แล้วเราไปลงทุนในหุ้นปันผลเฉลี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี เราจะต้องมีเงินลงทุน หนึ่งล้านสองแสน บาท หากเราไปลงทุนในหุ้นกู้ที่จ่ายดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ต่อปี เราจะต้องมีเงินลงทุน สองล้านบาท และหากเราไปลงทุนในเงินฝากประจำที่จ่ายดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี เราจะต้องมีเงินลงทุนทั้งหมด สิบสอง ล้านบาทค่ะ ดูตัวอย่างสุดท้าย หากเราอยากได้ Passive Income หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนบ้างล่ะ แล้วเราไปลงทุนในหุ้นปันผลเฉลี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี เราจะต้องมีเงินลงทุน สองล้านสี่แสน บาท เราไปลงทุนในหุ้นกู้ที่จ่ายดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ต่อปี เราจะต้องมีเงินลงทุน สี่ ล้านบาท และหากเราไปลงทุนในเงินฝากประจำที่จ่ายดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี เราจะต้องมีเงินลงทุนสูงถึง ยี่สิบสี่ ล้านบาทเลยค่ะ